รายการคุณหมอเล่าเรื่องจากรอยหยักสู่รอยเส้น โบท็อกซ์เพื่อการรักษาโรค เสนอตอนที่ 6 นะคะ โบท็อกซ์รักษาโรคทางสมอง หมอจะขอเล่าคุณสมบัติของ botulinum toxin นะคะ ที่ใช้ในการรักษาโรคสมอง เส้นประสาทและกล้ามเนื้อ สำหรับคุณสมบัติอย่างแรกของโบท็อกซ์นะคะ ซึ่งมีผลในการสกัดกั้นการส่งกระแสประสาทอะซิทิลโคลีนไปที่กล้ามเนื้อ เพื่อทำให้กล้ามเนื้อที่หดตัวมากผิดปกติเนี่ยหดตัวน้อยลง ดังนั้นโบท็อกซ์จึงนำมาใช้ในการฉีดรักษาโรคต่างๆมากมาย ดังต่อไปนี้นะคะ อาการตากระพริบ อาการหน้ากระตุกครึ่งซีก หรือกล้ามเนื้อใบหน้าสั่นพลิ้วผิดปกตินะคะ อาการกล้ามเนื้อขากรรไกรทำงานผิดปกติทำให้เปิดหรือปิดปากลำบาก อาการเสียงแหบจากกล้ามเนื้อสายเสียงทำงานผิดปกตินะคะ อาการเกร็งหรือในขณะที่ทำกิจกรรมต่างๆ เช่นในขณะเขียน การเล่นดนตรีบางชนิด การเล่นกีฬาบางชนิด เช่นกอล์ฟ ภาวะหัวสั่นนะคะ หรือมือสั่น นอกจากนั้นยังเอาไปใช้ในการรักษาอาการแขนขาเกร็งจากโรคอัมพาตหรือโรคไขสันหลังอีกด้วยค่ะ แค่คุณสมบัติในการลดการหดตัวของกล้ามเนื้อเนี่ย ก็นำไปใช้ในการรักษาโรคอย่างมากมายทางระบบประสาทแล้วนะคะ